ทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดสามวันก็รู้สึกแล้วว่าอาการเคืองในตานี้จะไม่มีแล้วเม็ดดำที่มองเห็นเลื่อนไปมาก็มองเล็กลง
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ เล็กลงนะคะ
ต้องขอขอบคุณ D-Contact ที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะรับรองคุณภาพเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ดีจริงค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้ว ถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยคือเหมือนกับสนิทเลย อยู่ในโลกมืดเลย
รู้สึกจะเป็นต้อนะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ
รู้สึกดีขึ้น อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้น ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็รับประทานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะ
อืม แล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไรคะ ที่รู้สึกว่า
เป็น
อาการน้ำตาหยุดไหล สายตามองชัดขึ้น
อ๋อกล่องที่สองค่ะ
กล่องที่ สอง ก็เห็นผลชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
อืม ค่ะเป็นมากี่ปีคะ?
มันเป็นมานาน เอ่อมากกว่าห้าปีนะคะ
มากกว่า ห้า ปี เป็นอาการต้อเนื้อ
ค่ะ
อืม เป็นต้อเนื้อมากกว่า ห้า ปีนะคะ ทานเพียงแค่ สอง กล่องเท่านั้นเองนะคะ อาการคือดีขึ้นเลยสายตามองชัดแสบเคืองหายไปไหมคะ?
เอ่อดีขึ้นค่ะค่ะ หายอยู่นะคะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็อยากให้ใครๆที่ไม่เคยรู้จักนะคะ ก็ลองรับประทานดูนะคะ
อืมเรียกได้ว่าลองเปิดใจลองทานไม่ผิดหวังเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะรับรองได้ค่ะ
อ๋อ
ตามัวมองไม่เห็นเป็นวุ้นในตาเลยตัดสินใจลองดู
ค่ะ อืม อืมค่ะ
พี่ก็เลยลองดูลองกล่องแรกก็ยังเออรู้สึกว่านี่พอกล่องที่สองพี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยตอนนี้นะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็คือมองเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเห็นบอกเมื่อก่อนมองไกล
มองเห็นชัด
ๆ มองกระจกตัวเองก็ไม่เห็นเลยมองไม่เห็นตัวเอง
ยังอยากจะมองหน้าตัวเองว่าเออใช้ครีมอันนี้มันทำไมหน้าเรามันคล้ำมันอะไรพี่ก็มองไม่เห็นไงแต่ตอนนี้พี่มองเห็นได้หมดพวกน้องๆมานั่งอยู่นี่พี่ก็มองเห็น
อื มค่ะ
ปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะโดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มีน้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นทานไปหกเม็ด
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
แสบตา
อือฮึ
ตามัว โดนลมอ่ะ ไม่ได้
ค่ะ
ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อ ค่ะเห็นบอกว่าเอ่อ
ค่ะ ใส่แว่นดู
ไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ทา
ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง
ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ?
ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยก็เลยสั่ง
อืม
ทีคอนแทค
อืม อ๋อ ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานอะคะเป็นไงบ้าง?
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อือฮึ
ชัดขึ้น ดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อ ค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อ ค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ?
อ่า ประมาณหกเจ็ดวันเนี่ย
คุณแม่จะมาทานให้ดูเป็นการยืนยันว่ามีการทานจริงเห็นผลจริงนะ
ทานง่ายนะคะค่ะ
จะทานง่ายอ่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ทานให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เคยมีปัญหาสายตานะคะแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน